เราจะบันทึกรายการค้าวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะ รับคืนคอมพิวเตอร์ ASUS รุ่น อี ที สองศูนย์สามศูนย์ ไอ เอ็น เค จำนวนหนึ่งเครื่อง จากห้างหุ้นส่วนจำกัด ดี เจ ไอ ที คอมพิวเตอร์ อ้างอิงใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สาม และออกใบลดหนี้ให้กับลูกค้า เราจะเลือกรายการขายนะคะ แล้วก็เลือก หนึ่งจุดห้า ค่ะ ใบลดหนี้ขายเชื่อ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เราจะใส่วันที่นะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสิบ ค่ะ สำหรับรหัสลูกค้าเราจะใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือก บี ขีดศูนย์สาม นะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ดี เจ ไอ ที คอมพิวเตอร์ค่ะ สำหรับค้นหาเลขที่เอกสารแล้วนะ เรานะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น Y ค่ะ แล้วก็เลขที่ภายในนะคะ เราจะใส่จุด Enter ค่ะ เราจะเลือกรายการที่หนึ่งนะคะ กดโอเคค่ะ Yes ค่ะ แล้วจะขึ้นรายการสองรายการแล้วค่ะ คือ C ขีดศูนย์หนึ่ง ASUS รุ่น อี ที สองศูนย์สามศูนย์ ไอ เอ็น เค แล้วก็อีกรายการหนึ่งนะคะ C ขีดศูนย์สี่ Acer รุ่น เค สองสี่สอง เอช แอล บี ดี นะคะ สำหรับเราจะทำใบลดหนี้รายการ C ขีดศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็กด เอฟ สาม ลบสินค้าค่ะ แล้วเราก็กดลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเหลือเพียงรายการ C ขีดศูนย์สี่ Acer เค สองสี่สอง เอช แอล บี ดี นะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลบัญชีให้อัตโนมัตินะคะ เราก็กดโอเคค่ะ เอฟ สิบ ค่ะ บันทึก เราไม่พิมพ์เรากด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ